นี่โอตี้ นายคิดว่าถ้าเกิดว่าจบเรื่องนี้แล้ว นายจะไปทำอะไรต่อเหรอ เออเอ่ม ฉันยังไม่คิดเรื่องนั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฉันในตอนนี้ก็คง ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขละมั้ง ก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละเวลาเจอเรื่องอะไรร้ายๆ แต่เพราะว่าฉันขอไปคิดดูก่อนแล้วกันเพื่อจะมี นี่ ฉันบอกให้นายกลับไปได้แล้ว ทำไมนายยังอยู่ที่นี่อีก และ กระสุนนั่นมันเกือบจะโดนฉันและโอตี้แล้วนะ แล้วมันทำไมเหรอ งานของฉันน่ะ ฉันถูกรับคำสั่งมานะว่า ให้มาจัดการพวกนาย3คน และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าครั้งนี้ฉันทำงานพลาด ฉันจะโดนหักเงินเดือนเหมือนกับที่นายเคยโดน และทำให้สหายแว่นม่วงคนนั้นมาอยู่ข้างนายในตอนนี้ เอาล่ะเอาเป็นว่าฉันขี้เกียจพูดแล้ว ฉันขอเริ่มทำงานก่อนเลยละกัน เริ่มจากนายก่อนเลย เดี๋ยว ไม่ โอตี้ บะ บะ